กาลามสูตรเนี่ยคืออะไร ก็คือพระสูตรหนึ่งในพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบติกนิบาตอังคุตตรนิกาย กาลามสูตรก็มีมาในพระไตรปิฎกแต่ไหนแต่ไรก็ตั้งแต่เดิมแล้วเราก็รักษากันมาเต็มที่ตามเนี้ย ที่จริงก็มันก็มีสิบข้อ สมัยก่อนในคนไทยเราไม่รู้จักเรื่องกาลามสูตร จนกระทั่งฝรั่งตื่นกาลามสูตรเพราะฝรั่งนี้อู้ ศาสนามีที่ไหนที่ให้เปิดใจกว้างไม่ต้องเชื่อถืออย่างเงี้ยนะ ก็ตื่นฝรั่งตื่นไทยก็พลอยตื่นด้วยอีกแหละ ตอนนั้นมันก็มีการยกเอาเรื่องกาลามสูตรขึ้นมาพูดกัน คนไทยก็มาพูดกันคนสมัยใหม่เรื่องไอ้กาลามสูตรว่าอย่าเชื่อถืออย่างนั้นงั้นทีนี้เขาก็ใช้คำแปลว่าอย่าเชื่อถืออะไรเงี้ย ทีนี้คนไทยไปยกอ้างกาลามสูตรสอนว่าไม่ให้เชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ไม่เชื่อครูอาจารย์เลยนะ ที่จริงมันไม่สื่อความหมายที่มันชัดเจนพอ คือบาลีได้บอกว่ามาอนุสเวนะมาอิติกิรายะเป็นต้นนะนี่ว่าตามบาลี มาแปลว่าอย่า ทีนี้ประโยคในพุทธพจน์เนี่ยมันเป็นสำนวนสมัยนั้น ไม่มีคำกริยา ผู้แปลก็ต้องมาคิดว่าจะใช้คำแปลว่ายังไงดี ก็แปลกันว่าอย่าเชื่อถือ ไปดูอรรถกถาก็แปลว่ามาคันหถะคันหถะก็อย่าถืออย่ายึดถืออย่าถือเอา ก็หาคำแปลกันหนัก ผมก็เคยแปลลงในพุทธธรรมท่านอ่านบ้างไหมฮะ อันนั้นก็ผมก็เอาตามพระไตรปิฎกฉบับแปลภาษาไทย ฉบับฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ ซึ่งแปลว่าอย่ายึดถือ นี่ผมก็เอาตามนั้นแล้วก็ทำฟุตโนตไว้ในพุทธธรรมเล่มเดิมเล่มสองพันห้าร้อยสิบสี่ บอกว่าไม่ชอบใจคำแปลนี้ เพราะมันไม่สื่อความหมายที่มันชัดเจนพอแล้วต่อมาผมทำพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับ ประมวลธรรมพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะก็อีกปีเดียวนะห่างกันปีเดียว สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็ แปลลงหมดเพราะว่าผมคิดจะแปลอย่างไงดีเนาะจะให้สื่อความหมาย อย่ายึดถือ โดยฟังตามกันมาโดยข่าวเล่าลือจนกระทั่งโดยนับถือว่าสมณะนี่เป็นครูของเราเนี่ย นี่มันก็เกิดปัญหาคนไทยบางทีก็ไม่ใช้ความพินิจพิจารณาหรือสืบค้นความรู้ให้มันชัดเจน อย่าเชื่อถือด้วยฟังตามกันมาได้ข่าวเล่ารือนี่ก็พอไปได้ อย่าเชื่อถือได้นับถือว่าท่านผู้นี้เป็นครูของเราบางคนก็บอกโอ้ยอย่าเชื่อถือครูอาจารย์เอาละสิเอาละได้เรื่องแล้วใช่ไหม นี่เราก็เลยต้องบอกว่า มีอาจารย์บางท่านเนี่ย พยายามพูดเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเนี้ย เอาไปสอนเด็กๆนักเรียนบอก บอกนักเรียนก็บอกจะไปเชื่อครูเอาละสิไปกันใหญ่นะเอ๊ะนี่กลายเป็นว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เชื่อครู นี่มันจะไปยังไงกันมันจะยุ่งกันใหญ่เราก็บอกว่าต้องพยายามหาคำแปลที่มันสื่อความหมายพอดีพอดีไม่เขว นี่อาจารย์บางท่านตอนนั้นมีท่านหนึ่งก็เป็นอนุสาวนาจารย์พูดเรื่องนี้เยอะพยายามชี้แจงว่าพระพุทธเจ้า ไม่ได้สอนไม่ให้เชื่อถือครู คือหมายความว่าอย่าไปลงเอยเด็ดขาดว่ามันเป็นอย่างนี้ อย่าเชื่อถือ อย่ายึดถือ มันก็ยังไม่ถึงกับใจผมก็เลยแปลหาคำแปลอยู่นาน มาถึงพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรมเนี่ย ปีหนึ่งห้าเนี่ยก็หลังนั้นปี ก็ได้คำแปลที่ผมได้หลังจากเขียนพุทธธรรมไม่นานผมก็ใช้คำว่าอย่าปลงใจเชื่อ อย่าปลงใจเชื่อ คืออย่าเพิ่งปลงใจเด็ดขาดลงไปนะ ซึ่งคำแปลเนี่ยทั้งชุดเลยในพุทธนาพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรมเนี่ย ก็มาอยู่ในพระไตรปิฎกแปลไทยของฉบับมหาจุฬาที่พิมพ์ขึ้นในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดก็คืออีกยี่สิบสองปีต่อมา ก็แสดงว่าพระไตรปิฎกมหาจุฬาก็พอใจคำแปลนี้ก็เอาไปใช้ แต่ว่าในพระไตรปิฎกมหาจุฬาก็ไปเติมนิดหนึ่งในข้อ อย่าปลงใจเชื่อเพราะตรรกะเนี่ย ที่ผมเขียนไว้ก็แค่ตัก ไม่มีสระอะคือไม่มีประวิสัญชนี <laughs> แล้วท่านก็ไปเติมประวิสัญชนีสระอะเข้าไปตวง แล้วก็เติมวงเล็บ อธิบายเพราะว่ากลัวคนไม่เข้าใจคำว่าตรรกะแล้วมันก็เลยไปอธิบายนิดหน่อยแต่ในเดิมที่ผมเขียนไว้นั้นไม่มีวงเล็บ เนี่ยผมก็เขียนไว้ทีนี้ต่อมาก็พุทธธรรมเอง อาจารย์ระวีภาวิไลธรรมสถานจุฬาท่านอยากจะพิมพ์ ก็เล่มเดิมนั่นแหละผมก็ขอเวลาท่านสักสามเดือน ขยายความเอ้ยก็เติมโน่นเติมนี่ปรับปรุงหน่อย กลายเป็นสามปีก็เกิดเป็นเล่มขยายความมาแล้วจากฉบับเดิมเล็กๆเป็นฉบับขยายความ ในเราเกือบพันหน้านะ อันนี้ผมก็ มาเติมไอ้กงที่กาลามสูตรคำแปลที่อย่ายึดถือเนี่ยก็มาคิดว่าจะเอายังไงดีจะคงไว้ตามเดิมที่ถือตาม พระไตรปิฎกฉบับฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษดีไหมแล้วก็ไปเห็นว่าในอรรถกถาก็แปลว่ามาคณถะด้วย เอาของท่านไว้เพราะเราต้องการว่า พุทธธรรมเนี่ยนำเสนอสิ่งที่ได้ มาจากต้นเรื่อง ว่ายังไงเจ้าของเรื่องว่ายังไงแล้วสืบสายกันมาว่ายังไงเราพยายามให้เขาให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ได้เห็นตามนั้น พยายามเอาตัวเข้าไปปนให้น้อยที่สุด ก็เลยเอาของตัวเองเข้ามาฟุตโนตไว้ เพราะนั้นในพุทธธรรมเนี่ยท่านจะเห็นว่า ในฉบับขยายความก็เขียนเชิงอรรถต่างไปจากฉบับเดิมเมื่อฉบับพระองค์วันไวยทยากร อันนั้นเขียนบอกว่ายังไม่พอใจคำแปลนี้ แต่ยังหาไม่ได้ว่างั้น ทีนี้มาฉบับขยายความนี้จะเขียนบอกว่า ไม่พอใจคำแปลนี้ แต่ว่า ให้ถือความหมายว่าอย่าปลงใจเชื่อ อันนี้ก็คือคำแปลที่ลงในพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรม นะฮะ อันนี้ก็เล่าแทรกขึ้นมา กาลามสูตรนี้ก็เป็นพระสูตรหนึ่ง ในพระไตรปิฎก นี้ที่บอกว่า อย่าเชื่อก็ให้เข้าใจความหมายอย่างที่ว่า ไม่ใช่หมายความไม่ให้เชื่อไม่ให้เชื่อครูอาจารย์อะไรอย่างนั้นนะ คือแม้แต่แหล่งที่น่าเชื่อถือที่สุดท่านก็ยังไม่ให้ปลงใจลงไป ใช่ไหมว่าต้องอย่างนั้น คำว่าอย่าเชื่อแม้แต่ใช้คำว่าอย่าเชื่อก็ได้ มันก็มีความหมายต่างกันถ้าบอกอย่าเชื่อครูอาจารย์กับกับกับคำว่าอย่าเชื่อด้วยนับถือว่าเป็นครูอาจารย์ต่างกันไหมครับ คือไม่ใช่ว่าแค่นับถือครูอาจารย์ก็เลยเชื่อใช่ไหม ท่านไม่ได้ว่า ท่านไม่ได้บอกว่าอย่าเชื่อครูอาจารย์ท่านบอกว่าอย่าเชื่อโดยไปนับถือว่าเออครูอาจารย์พูดแล้วก็ต้องเชื่อ แต่ว่าให้สองข้อสำคัญก็คือต้องเป็นปัญญาที่รู้เข้าใจให้โอกาสไว้ตรงนี้เพื่อให้ไอ้ตัวศรัทธาเนี่ยมันมีทางเชื่อมต่อมาสู่ปัญญาความรู้ความเข้าใจ อย่าเชื่อก็ให้เข้าใจความหมายอย่างที่ว่า ไม่ใช่หมายความไม่ให้เชื่อไม่ให้เชื่อครูอาจารย์อะไรอย่างนั้นนะ คือแม้แต่แหล่งที่น่าเชื่อถือที่สุดท่านก็ยังไม่ให้ปลงใจลงไป ท่านบอกว่าอย่าเชื่อโดยไปนับถือว่าเออครูอาจารย์พูดแล้วก็ต้องเชื่อ ท่านบอกว่าเชื่อโดยต้องเป็นปัญญาที่รู้เข้าใจ เชื่อโดยต้องเป็นปัญญาที่รู้เข้าใจ ต้องใช้ปัญญาที่รู้เข้าใจใช้ความพินิจพิจารณาสืบค้นความรู้ให้มันชัดเจนก่อนลงใจเชื่อ